ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับใน topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ 200,000 บาทนะครับอายุ 6 ปี ดอกเบี้ย 4.8% จะได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเมื่อครบกำหนด เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน วิธีการคำนวณนะครับเหมือนกับเงินฝากนั่นแหละนะครับเงินซื้อหุ้นกู้คูณอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็คูณจำนวนวันที่ฝากหาร365วันอย่างเช่น 100,000 บาทคูณ 1% นะครับคูณวงเล็บ365หาร365นะครับเท่ากับ 1,000 บาทก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ 1,000 บาทนั่นเอง คราวนี้นะครับ เนื่องจาก หุ้นกู้เนี่ยมันมีการให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนบ้างทุกๆ6เดือนบ้างนะครับซึ่งแน่นอนละเวลาเราไปหารเราก็ต้องหารเป็นจำนวนวันนะครับเราต้องรู้ว่าแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับซึ่งทุกๆเดือนเนี่ยนะครับจำนวนวันจะคงที่ยกเว้นกุมภาพันธ์ซึ่ง4ปีจะมี29วันนะครับ1ครั้ง นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็28นะ จำนวนวันประมาณนี้นะครับจะได้รู้ว่าไอ้จำนวนวันอ้างอิงมาจากไหนซื้อหุ้นกู้ 200,000 บาทอายุ6ปีนะครับก่อนอื่นนะเอาแบบเบสิกก่อนเลยคือ อัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นรายปีนะครับคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายปีแล้วก็จะได้ทุกๆสิ้นปีนะครับ ปีที่1นะครับเงินต้น 200,000 บาทเงินต้นเท่ากันหมดเลยนะครับ 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 4.8% จำนวนวันนะครับ365วัน ได้รับอัตราดอกเบี้ยนะครับปีละ 9,600 บาทคราวนี้มันก็จะได้รับทุกปีนะเพราะอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเข้าเงินฝากนะครับไอ้พวกจำพวกหุ้นกู้เนี่ยจะเข้าเงินฝากทั้งหมดนะครับจะโอนดอกเบี้ยเข้าเงินฝากจะไม่ทบต้นนะครับเพราะนั้น6ปีจะได้รับ 57,600 บาทนั่นเองนะครับ รวมนะครับเงินต้น 200,000 นะครับบวกอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับจากการซื้อหุ้นกู้นะครับ 57,600 บาทเป็น 257,600 บาทนั่นเองนะครับ ดูวิธีแรกไปแล้วเรามาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับคือหุ้นกู้เนี่ย บางทีเราไม่ได้ซื้อต้นเดือนนะครับต้นปีนะเราไม่ซื้อเดือนมกราบางทีเราไปซื้อเอาวันที่5เอาเดือน5นะครับอย่างเช่นวันที่1เดือน5เดือนพฤษภา นะครับเป็นต้นไปแล้วก็ครบกำหนด6ปีเพราะนั้นมันก็จะมีช่วงระหว่างอยู่ นะครับปีเดือนซื้อเดือนที่5ถึง12สมมุตินะ จำนวนวันที่ฝากหรือจำนวนวันที่สะสมไว้ในหุ้นกู้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็น245วันนะครับเงินต้น 200,000 วันที่ฝาก245วันดอกเบี้ยที่จะได้รับคือ 6,443 บาท84 สตางค์ ปีที่2นะครับ ดอกเบี้ย 4.8 นะปีที่2จะเป็นเต็มปีเลยนะครับวันที่ฝาก365วันนะครับจะได้รับดอกเบี้ย 9,600 บาทปีที่3ปีที่4ปีที่5ปีที่6นะครับก็ 9,600 บาทคราวนี้ ในปีที่6เนี่ยมันยังไม่เต็ม6ปีเต็มหรอกนะครับมันจะมีอยู่อีก4เดือนนะครับที่ขาดอยู่นะครับเดือนที่1ถึง4นะครับ ในช่วงปีที่6นะครับมันจะ120วันก็ได้รับดอกเบี้ย 3,156 บาท 16 สตางค์จะเห็นว่าดอกเบี้ยโดยรวมเนี่ยเท่ากับ สไลด์ก่อนหน้านี้เลยนะครับคือ 57,600 บาทนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการคิดอีกแบบหนึ่งคือหุ้นกู้จริงๆแล้วเนี่ย เขาจะคิดนะครับทุกๆ3เดือนนะครับหรือทุกๆ6เดือนนะครับเขาจะให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่ง คราวนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าไอเดือน1ถึง3เดือน4ถึง6เดือน7ถึง9เดือน10ถึง12เนี่ยจำนวนวันมันเท่าไหร่ นะครับดูจากปฏิทินดูจากสไลด์แรกเลยนะครับ ปีที่1นะครับเดือนที่1ถึง3นะครับมกราถึงมีนานะครับสิ้นเดือนมีนาได้รับอัตราดอกเบี้ย 2,367 บาท 12 สตางค์ เดือนที่4ถึง6ได้รับอัตราดอกเบี้ย 2,393 บาท 42 สตางค์เดือนที่7ถึง9นะครับอัตราดอกเบี้ย 4.8% ได้ดอกเบี้ย 2,419 บาท 73 สตางค์เดือนที่10ถึง11นะครับอัตราดอกเบี้ย 4.8% นะครับวันที่ฝาก92วันอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับ 2,419 บาท 73 สตางค์นะครับปีอื่นๆนะครับก็ได้ ประมาณนี้นะเท่ากันขึ้นอยู่กับว่าจำนวนปีนั้น เดือนกุมภาเนี่ยนะครับมี28วันหรือ29วันถ้ามี29วันมันก็จะ ดอกเบี้ยที่ได้รับมันก็จะต่างออกไปเล็กน้อยนะครับ นะจนไปถึงปีที่6เลยนะปีสุดท้ายนะครับ แต่พอรวมนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับแล้วเนี่ยจะพบว่าอัตราดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยมัน 57,600 บาทคืออัตราดอกเบี้ยที่ได้เท่ากันนะครับ ทุกรูปแบบในการคิดเลยนะครับหลักการเดียวกันนะใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับก่อนจากการใครมีคำถามสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับและพบกันกับซีรีส์นะครับอัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้นะครับได้ในทุกๆวัน ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับ เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับ และเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับ ขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับรู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ